ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สองของเดือนกุมภาแล้ว และเมื่อสิ้นวันที่ สิบสี่ ของเดือนกุมภา
อืม
ก็จะถึงวันแห่งความรัก
<laughs> ไอ้กุมภาพันธ์ทุกคนจะนึกถึงวันแห่งความรัก
แต่จริงๆมีวันสำคัญอีกวันหนึ่ง
ยังมีใช่ อาจารย์เคยพูดอยู่เสมอ
มาฆ บูชานะคะ
อื ม ซึ่งหลายคนไม่ค่อยจำด้วย
แต่จริงๆแล้วความรักเป็นสิ่งที่ยากที่จะนิยาม
ครับ
นะคะแต่ว่ามีหนังสือเล่มหนึ่งเขาเขียนเอาไว้ว่า เป็นคำที่เป็นญาติของความรักเขาเรียกว่า shade of love
อื
นะ
ม
คือความรักเนี่ยมันก็เหมือนสีอะใช่ไหมคะเรามีตั้งแต่สีชมพูสี
ครับ จะไล่ความเข้มไปเรื่อย
ชมพูเข้มสีแดงสีแดงเลือดนกเลือดหมูอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็บอกความรักก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
อืมอืม ครับ
เช่นความห่วงใยก็เป็นหนึ่งเฉด
อ๋อ
ความห่วงใยความอาทรความยกย่องนับถือให้เกียรติความคิดถึงความโหยหาความอบอุ่นเมื่ออยู่ใกล้ความรู้ใจความเอาใจ
เออ เออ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 
เนี่ยเขาบอกเนี่ยคำนี้เป็นญาติความรัก
เป็นกลุ่มเดียวกับความรักอืม
อ่าเพราะฉะนั้นแทนที่จะนิยามว่ารักคืออะไร
อืม
ไม่ต้องนิยาม
เพราะมันกว้างมาก
อ่าแต่จงนำเอาคำที่เป็นญาติเนี่ยมาใช้ในพฤติกรรมของเรา
ครับ
เมื่อเรารักเขาเราก็ห่วงเขาเมื่อเรารักเขาเราก็เอาใจเขา
อ่าฮะ อืม
เมื่อเรารักเขาเราเข้าใจเขาเมื่อเรารักเขาเนี่ยเราพยายามจะรู้จักว่าเขาเป็นใครเมื่อเรารักเขาเราจะคิดถึงเขาเมื่อเรารักเขาเราจะโหยหาเขาเมื่อเรารักเขาเราจะรู้สึกอบอุ่นเมื่ออยู่ใกล้เขา
อืม ซึ่งเป็นเรื่องดีหมดเลย
ถูกต้องเขาถึงเรียกว่า shade of love
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่บอกว่า รู้สึกสูญเสีย รู้สึกผิดหวัง รู้สึกแย่ๆกับความรัก ผมว่าไม่น่า ไม่น่าจะใช่นะ
ก็แปลว่าเราไปมองความรักเนี่ยเป็นเหมือนกับการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
แค่ไป
นะคะ
อืม
แล้วเมื่อเราไม่ได้เป็นเจ้าของเราก็เลยสูญเสีย
ครับ
ซึ่งพี่เคยดูหนังเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าคนเรารักกันไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันเสมอไป
นี
เพียงแต่ให้รู้ว่าในแต่ละช่วงเวลามีคนคนหนึ่งที่คิดถึงเรา
่ นะ แค่นั้นก็มีความสุขนะ
พอแล้วนะคือเมื่อเขาจำเป็นต้องไปธุระปะปังเขาไปนู่นไปนี่เนี่ย
ครับ
ก็แล้วแต่กัน
เ
แต่ให้เรารู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่คิดถึงเรา
ครับ
และเขาก็เป็นใครคนหนึ่งที่ให้เรามีโอกาสได้คิดถึง
ใช่
ตอนคือถ้าเราอยู่เฉยๆเออแล้ววันนี้กูจะคิดถึงใครวะแล้วมันไม่มีใครให้เราคิดถึงเลยเนี่ยมันเหวอ
โอ้เหวอเลยนะนั่นน่ะเออนั่นอย่าพูดถึงความรักเลยว่าความเป็นมนุษย์ก็ไม่มีด้วยนะ
ใช่
ไม่รู้จะคิดถึงใครสักคนหนึ่งเนี่ย
เพราะฉะนั้น ความรักเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่มีไว้สำหรับเป็นการเป็นเช่าเป็นข้าวเช่าข้าวของ
ครับ อืม
เมื่อเราคิดเป็นเจ้าเข้าเจ้าของปั๊บเนี่ยเมื่อเราสูญเสียเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโหมันแย่แล้ว
อ่า
แต่จริงๆถ้าเรารู้สึกอบอุ่นใจเรารู้สึกมีคนห่วงเรา
ครับ
เรารู้สึกมีคนให้เกียรติเราเรารู้สึกว่ามีคนเอาใจเราและเข้าใจเรา
อืม อืม
รู้ใจเรานะคะ มันก็แปลว่าเรามีความรักปรากฏขึ้นในชีวิตเราแล้วอะ
แม้กระทั่งยังไม่มีบุคคลอื่นที่เราจะรักนะทำสิ่งเหล่านั้นกับตัวเองก็ได้นะ
ใช่
เออ
เพราะฉะนั้นความรักมันถึงเป็นเรื่องสองอย่างคือเรารักเขาและเขารักเรา
ครับ
คือชีวิตมนุษย์เราเนี่ยนะคะมันก็มีการที่ว่าหนึ่งเราพึ่งตัวเราเอง
อืม
สองเราพึ่งเขา
ครับ
สามเราให้เขาพึ่งเรา
อืม
ถ้าเรามีสามอย่างนี้นะคะชีวิตสมบูรณ์มาก
ก็ครบองค์ประกอบ
บางอย่างทำด้วยตัวเอง
ครับ
นะคะ
อืม
บางอย่างนั้นเนี่ยทำเองไม่ได้
อือฮึ
ต้องไปพึ่งคนอื่นเขา
อืม
แต่ในขณะเดียวกันบางอย่างคนอื่นเขาก็ทำเองไม่ได้
ครับ
แต่เราช่วยเขาได้เราก็ให้เขาพึ่งเรา
อืม นั่น
นะชีวิตเหมือนจิ๊กซอว์นะคะบางส่วนของเราจะยื่นออกไปบางส่วนเราจะเว้าเข้ามานะคะ
ครับ อืม
เมื่อส่วนที่เราเว้าเข้ามาเป็นส่วนที่เขามียื่นออกมามันก็สวมเข้าไปได้
ครับ
ส่วนที่เรายื่นออกไปแต่บังเอิญเขาไม่มีมันก็สวมเข้าไปได้
อืม นั่น
เพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยสองคนเป็นสเปคซึ่งกันและกัน
ประสานกันได้
มันก็เหมือนจิ๊กซอว์
เอ
ปลักพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ย
ภาพมันก็จะสมบูรณ์แบบ
ถูกต้อง
นะครับเอาล่ะครับนั่นคือเรื่องราวที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนในช่วงหน้าจะมีวิธีที่ทำให้คุณมีความสุขด้วยการเป็นตัวของคุณเองครับ
นะครับ
สนับสนุนโดย Asian Life Revitalizing Serum and Cream ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา โทร ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์
ถ้าวันนี้คุณผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามกับตัวเองว่ายังค้นหาตัวตนของตัวเองไม่เจอสักทีไม่รู้ว่าจะต้องเป็นอะไรจะต้องทำอย่างไรถึงจะค้นพบตัวเองได้ลองมาฟังทางนี้ครับ
เขาบอกว่า live brave
อืม
ใช้ชีวิตอย่างคนกล้าหาญ
อือหือ
นะครับ Be true to yourself เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง
ครับ
Follow your deeply held values นะครับจงทำตามค่านิยมที่คุณยึดมั่นไว้อย่างลึกซึ้ง Be good to yourself and other
อืม
นะคะจงดีกับตัวเองและกับผู้อื่น Tread gently on the earth ใช้ชีวิตอย่างสุภาพนิ่มนวลบนโลกนี้
โอ้โฮ
นะคะคือคนเราเนี่ยมันต้องมีค่านิยมที่เรายึดมั่น
ครับ
ค่านิยมเนี่ยเปรียบเหมือน guiding star เปรียบเหมือนดวงดาวที่เราจะ follow
เป้าหมาย
อ่ามันไม่ใช่เป้าหมายมันคือตัวนำทางมันเหมือนเข็มทิศอะ
อ๋อเหมือนเข็มทิศเออ
นะครับ อย่างเช่นพี่เนี่ยค่านิยมของพี่
ครับ
ทำมาหาใช้ไม่ได้ทำมาหาเก็บ
คือทำมา ทำงาน
หาใช้
เอาเงินมาก็ใช้ซื้อของ
อ่าเพราะฉะนั้น
อยากจะกิน
พี่ค่อนข้างจะตามใจตัวเอง
อืม อือฮึ
มากกว่าที่จะกระเม็ดกระแหม่
ครับ
ไม่ว่าพี่หิวอะไรนอกฤดูพี่ก็จะกิน
อ้อ
ส่วนคนที่เขาทำมาหาเก็บเขาก็จะบอกว่าทำไมไม่รออีกเดือนสองเดือนเดี๋ยวมันก็เหลือยี่สิบห้าบาทต่อโล
เออ พอถึงฤดูมัน
ตอนนี้มันตั้งร้อยเก้าสิบอ่า
อ้าว ก็ฉันอยากกินตอนเนี้ย
อ่านี่ไงพี่ทำมาหาใช้
<chuckles>
ใช่ไหมคะ
เออ
ก็มันก็เสื้อแบบเดียวกันจะซื้อไปทำไมทั้งสามตัวมันแบบเดียวกันแต่มันคนละสี
เออ
ฉันชอบทั้งสามสีนี่พี่ทำมาหาใช้
เออ อา
แต่คนทำมาหาเก็บเขาก็จะนั่งพิจารณาเฮ้อชอบแต่ว่ามันต้องเอาตัวใดตัวหนึ่งอ่ะ
แต่มันมีอะไรดีกว่าอะไรไหมครับอาจารย์?
ไม่มีอะไรดีกว่าแล้วแต่ใครจะยึด
อืม ไม่ผิดทั้งคู่ด้วย
นะคะ ถูกต้อง
เออ
หรือกินเพื่ออยู่อยู่เพื่อกิน
ครับ
พี่เนี่ยอยู่เพื่อกิน
อยู่เพื่อกินเลยมีความสุขกับการกิน
พี่ไม่ได้กินเพื่ออย่าง ถ้าคนที่เขากินเพื่ออยู่
อืม
อะไรก็ได้ให้มันอิ่มเป็นมื้อๆไปจบ
อ๋อ
นะคะ
อะฮะ
ที่มันสะดวกที่มันสบาย
เออ
นะไม่สิ้นไม่เปลือง
ไม่ต้องไปคิดมาก
อ่าแต่พี่เนี่ยไปถามคนรถพี่สิเขารู้จักร้านเปิบซิสดานและร้านเชลชวนชิมเกือบทั่วทุกทั้งกรุงเทพ
เพราะว่าแสวงหา
เที่ยงนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวหมูซอยยี่สิบหกอ่ะไปซื้อมาช่วงนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวไก่บางบัวอ่ะไปซื้อมา
เออ คือเป็นคนช่างคิด
คือคือเราอยู่เพื่อกินไงเราอยากจะกินของอร่อยวันนี้จะกินหมูเต๊ะช่องกีนะอ่ะอยู่หน้าวัดไตรมิตรไปไปซื้อมา
เออ คือไหน ๆจะกินแล้วไง
ใช่
อืม
ไม่อร่อยไม่ยอมให้ตกถึงท้อง
<chuckles> เสียดายกระเพาะ
เสียดายกระเพาะเสียดายพื้นที่อ้วนทั้งทีต้องมีความสุขอ่าจะมา
<chuckles> เออ <chuckles> อันนี้เป็นตัวตนของอาจารย์เองเลย
อ่า นี่ไงก็เป็นตัวของพี่ไง
เออ
นะ
คือมี เป็นคุณค่า เป็นค่านิยมส่วนตัวของ
แล้วก็ be good to yourself and others ดีกับตัวเองและดีคนอื่น
แต่ละ คน ครับ
นะคะดีกับตัวเองก็คืออะไรที่มันทำร้ายตัวเองเนี่ยนะคะ
อืม
อย่างบางคนรู้อยู่ว่ากินเหล้าทีไรแล้วตัวเองจะมีปัญหาแต่ก็จะกินอันนี้พวกที่ไม่
อืม
good to yourself
อ๋อ ไม่คำนึงถึงสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเอง
อ่า บางคนนอนดึกแล้วต้องทำงานแต่เช้าแล้วจะมึนหัวทำงานไม่ได้นี่ก็ไม่ good to yourself
ก็ดันจะนอนดึกอีก
ก็นี่ไงเขาเรียกว่าทำร้ายตัวเอง
ซึ่งจริง ๆ ก็บังคับได้นะ
อ้าวถ้าเรารู้จักคิด
ครับ
จำได้ไหมครั้งที่แล้วเราพูดไว้ว่าเราต้องเป็นคนที่มีความเมตตามีความยุติธรรมอะไรต่างๆเนี่ย
สุจริต อา
เพราะฉะนั้น Be good to yourself แต่ขณะเดียวกัน be good to others ด้วย
ครับอืม
สิ่งใดที่ทำไปแล้ว คนอื่นต้องทุกข์เพราะเรา จะด้วยการกระทำหรือวาจา
ครับ อืม
ก็ต้องพยายามที่จะหลีกเลี่ยง
เออเหมือนเหมือนในคริสตศาสนาเลยก็จะบอกว่าคุณจะทำอะไรก็ได้อะแต่อย่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนอย่าไปทำให้คนอื่นต้องสะดุด
ใช่ไหมคะ โครินธ์บทที่ สิบสาม
นี่
ไม่ว่าคุณจะพูดได้กี่ภาษาผลักภูผาให้เคลื่อนได้ แต่หากแม้คุณไม่มีความรัก
ครับ
คุณก็ไม่มีความหมายอะไร
แน่นอนนั่นแหละครับเรื่องราวทั้งหมดวันนี้จะพูดถึงเรื่องของความรักนี่แหละแล้วเรามีมุมอีกมุมหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นความรักนะครับที่เรามีต่อคนที่รู้สึกเจ็บไข้ได้ป่วยรู้สึกทุกข์ใจมีอาการที่มันหงุดหงิดน่ารำคาญใจแต่วันนี้พวกเขาดีขึ้นอย่างไรไปฟังกันครับ ภูมิแพ้ของคุณอ้อแพ้อะไรยังไงครับรุนแรงแค่ไหนฮะ
ค่ะก็แพ้ทุกอย่าง ฝุ่นละอองกลิ่นน้ำมันรถเวลาเราไปเติมที่ปั๊มแม้เราเปิดกระจกลงไปเนี่ยกลิ่นน้ำมันเข้ามาเราก็จะรู้สึกว่าแสบจมูกค่ะแสบคอแล้วก็จะมีพวก
อ๋อ ไอของน้ำมันใช่ไหมฮะอ่า
เหมือนน้ำมูกลงคอแล้วต้องบ้วนทิ้งอะไรเงี้ย
มีเสมหะเกิดขึ้น
เสมหะค่ะ กลิ่นน้ำหอมกลิ่นทำกับข้าว
อ่าฮะ
กลิ่นยาทาเล็บกลิ่นน้ำยาทำทุกอย่างเลยค่ะเพราะที่ร้านเปิดทำผมนะคะ
อ๋อฮะ
ก็คือจะแพ้พวกที่มีกลิ่นทุกอย่างแพ้หมด
สเปร ย์ แพ้หมด
ก็ต้องปิดแมสแล้วก็เอากระดาษทิชชู่เนี่ยรองในแมสไว้ ทีหนึ่ง
ในหน้ากากกันนะฮะ
ค่ะแล้วก็จะกินยาด้วย ก็จะไปซื้อยาแก้แพ้มาก็จะเป็นพวกสีเหลือง กินแล้วก็จะง่วงนอนแล้วคราวนี้มันเราทำงานไม่ได้มันจะเบลอมันเหมือนว่าตายังลืมอยู่
อืม
ก็วันหนึ่ง ไปคุณเยาวนาคุณเยาวมานศรีวรมเนี่ยค่ะก็คือไปสระผมที่ร้าน
ค่ะ
ค่ะก็คือรู้จักกันมาก่อนก็คือเป็นแม่ค้าส้มตำที่ว่าอาคารพาณิชย์ที่ว่า ป้าเยาขายของอยู่
เออ
ก็ได้มาแนะนำให้ให้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เอาอีกแล้วเหรอเป็นอาหารเสริมสระผมไปก็แม้แต่ยาสระผมเราก็แพ้ใช่ไหมเอาอีกแล้วมาอีกแล้วยาไออาหารเสริมมีการมาแนะนำอีกแล้ว
อืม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 
เราก็บอกว่าเราเคยกินมาหลายตัวแล้วมันไม่มีอะไรที่จะดีกว่านี้แล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย ป้ายาบอกขอให้ลองตัวนี้มันดีจริงๆคือป้านี้แนะนำมาหลายคนแล้วแล้วเขาดีขึ้นนี่เราก็คือว่ารู้จักกันก็คือว่าแนะนำว่าอยากให้ลองป้ายาก็แนะนำว่าให้ทานหนึ่งแคปซูลเนี่ยสักสามหรือสี่วันก่อนก็ทานตามที่ป้ายาวบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทาน
หนึ่งแคปซูล
วันละหนึ่งแคปซูล
ไม่เช้าหนึ่งแคปซูล
อ๋อ
เย็นหนึ่งแคปซูลก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมงค่ะเช้าเย็นก็ให้ทานอยู่ประมาณสักสามหรือสี่วันแล้วก็ให้ปรับเป็นเช้าสองแคปซูลเย็นสองแคปซูลก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมงก็ทานตามที่ป้ายาวบอก
เช้าเย็น อ่าฮะ แล้ว อืม
พอหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเนี่ยความรู้สึกเราอะมันรู้สึกว่าโล่งก็ทานไปเรื่อยๆจนไปไปขึ้นถึงเดือนที่สามรู้สึกว่าอาการที่เราเป็นอยู่นั้นมันมัน เหลือน้อยมาก
โอ้อย่างนี้อาจารย์พิเชษต้องตอบได้ครับ
ค่ะเหลือน้อยมาก
ของของเรานะครับของคุณอ้อเนี่ยอาการคงจะรุนแรงมาก
ครับ
รุนแรงมากเพราะฉะนั้นใช้เวลานานนิดนึง แล้วเราถ้าจะบอกว่ามันติดเชื้ออยู่ด้วยผมก็คิดว่าคงทายไม่ผิดอ่ะ
น่าจะมีด้วย
งานทายไม่ผิดอ่ะ
มีไหมฮะ
ค่ะก็คือว่าสามเดือนไปแล้วเห็นว่ามันได้ผลแล้วดีแล้วก็คือหยุด
เอ้า
หยุดไม่ทานต่อก็มันดีแล้วไง
อ๋อนึกว่าหายแล้ว
ค่ะก็คิดว่ามันเหมือนยาว่าเออมัน
อ่าพอเราเป็นปุ๊บเราก็ควรหยุดอ่าทั่วไป
รักษาหายแล้ว อ่าหยุด ไม่งั้นมันก็เออจะเปลืองอะไรอย่างเงี้ยก็คิดอย่างนั้นคิดเอาเองทุกอย่าง
อืม
แล้วเสร็จแล้วผลที่ได้มาหลังจากที่เราหยุดทานก็คือว่า ปวดท้อง ปวดท้องมากปวดเหมือนใครไปบิดไส้บิดจนแบบเหือนี่แตกมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดก็ไม่สามารถที่จะยืนอยู่
เนื่องจากอะไร
ก็ได้ไปตรวจแล้วคุณหมอบอกขอตัวให้นอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลเลยก็เตรียมเลยจัดเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยให้น้ำเกลือ ให้ยาทานยาเม็ดทานนะคะคุณหมอมาตรวจให้ยาเม็ดทานแล้วก็ จะฉีดยาเข้าไปในสายน้ำเกลือด้วยอ่า
อืม
แล้วก็วันรุ่งขึ้นอ่าก็คุณหมอให้นอนพักวันรุ่งขึ้นก็หมอก็จะมาตรวจช่วงเช้าเสร็จแล้วก็จะมาถามอาการสอบถามเราเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้าง อาการที่เราบอกว่ายังเหมือนเดิมมันไม่หาย มันยังเป็นเหมือนเดิมแล้วเราเราไม่ไหวแล้วต้องขอยาแก้ปวดอะไรอย่างเงี้ย มันยังปวดอยู่มันทนไม่ได้เสร็จคุณหมอบอกเอาอย่างนี้เดี๋ยวคุณหมอให้ไปส่องกล้อง
เออ เออเออ
ก็ได้ภาพสวยๆออกมา
เป็น
เป็นแผลที่กระเพาะแล้วก็เป็นเลือดไหลสดๆออกมาเลยแล้วก็ก้นก้ระเพาะนี่มันจะช้ำเหมือนผิวมังคุดอะค่ะ
โอ อ่ามันช้ำเลือดช้ำหนองอะนะฮะ
เอาม่วงๆอ่าประมาณนั้นก็ได้ภาพสวยๆออกมาทุกวันนี้ก็ยังเก็บภาพนั้นไว้
เอาแขวนไว้หัวเตียงนะ
เก็บไว้ดู
เอ
<laughs> เพราะ
อจะได้เป็นที่ระลึกว่าให้ระวังอย่าให้เกิดโรคเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะความที่เราทำเสร็จแล้วก็ยกหูถาม ป้าเยาแต่ป้าเยาให้เบอร์ของอาจารย์พิเชษพงษ์มา
อืม
ว่าให้เรื่องสุขภาพนี่คุยถามอาจารย์พิเชษพงษ์เลยก็เลยถามว่า
หนูเป็นโรคกระเพาะ
เป็นกระเพาะได้เป็นแผลอะไรเงี้ยกินมีตัวไหนให้กินไหมเพราะไม่อยากไปหาหมอรู้สึกว่ามันเสียเวลาแล้วก็
กินได้ไหม
เราทำงานไม่ได้ด้วยไม่อยากปิดร้าน
อืมอืมอืม
อาจารย์พิเชษพงศ์ก็บอกว่า ก็ตัวเดิมนั่นแหละตัวที่คุณอ้อกินนั่นแหละตัวสีเขียวอะเช้าสองเย็นสองก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันเดะเลย
อ๋อ
ก็ทานต่อ
แสดงว่าเนี่ยเป็นกระเพาะมาตั้งนานแต่ไม่รู้
ไม่รู้
ทั้งอาการภูมิแพ้และโรคกระเพาะเนี่ยเราสามารถแก้ไขด้วยผลิตภัณฑ์เดียวกันนะก็คือทั้งสองตัวเนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากอาการเดี๋ยวโรคภูมิแพ้เกิดขึ้นจาก ที เอช สอง สูงไป ซึ่ง ในโรคของการอักเสบก็เป็นเพราะว่า
ครับ
ที เอช สอง สูงไปเหมือนกัน
อืม
นะฮะถ้าเราลด ที เอช สอง ลงมาได้เราก็ลดอาการอักเสบตรงนั้นได้นะครับเพราะโรคกระเพาะทั้งหลายแหล่เนี่ยก็สามารถแก้ไขโดยใช้ผลิตภัณฑ์เดียวกันแล้วก็ขนาดการใช้ก็เหมือนกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้
อืม ครับ อืม
ถึงบอกว่าไอ้แคปซูลเนี่ยมันเป็นแคปซูลเทพประทาน นะแล้วถ้าหากว่าเราเราสามารถอธิบายได้ด้วยเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาตรงนี้
ครับ
เราจะสบายใจมากๆเลยว่าเราไม่ใช่เป็น ยาผีบอกหลายๆคนก็บอกว่าใส่สเตียรอยด์มั้งนะซึ่งจริงๆมันไม่เคยมีนะครับเราก็เนื่องจากว่าเราเราคงทำบุญมาก่อนในชาติก่อนนี้เราถึงได้ช่วยคนชาตินี้ได้นะโอเคครับก็ก็เกิดขึ้นจากที่สี่แคปซูลต่อวัน
ครับ อืม
ก็ไปเพิ่ม ที เอช หนึ่ง เพิ่ม ที เอช สิบเจ็ด แล้วก็ไปกด ที เอช สอง อาการอักเสบนั้นก็หายไป
ครับ
ทีนี้ ไอ้แผลทั้งหลายแหล่เนี่ยถ้าหากว่ามันเกิดมีเชื้อ H. pylori อยู่ด้วยมันต้องจัดการกับมันด้วยนะครับ
อืม
ไอ้แค่ไอ้ ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด ที่เพิ่มขึ้นมันก็ไปเพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
ครับ
ในการจัดการกับเชื้อแบคทีเรีย H. pylori ซึ่งเกาะกินผนังลำไส้คนที่เป็นโรคกระเพาะเนี่ยกินยาแก้อาการอักเสบแล้วมันจะหายไปชั่วระยะ แต่ถ้าหากมีเชื้อ H. pylori อยู่
ยังอยู่
ยังอยู่มันก็จะกลับมาเป็นใหม่มันต้องจัดการกับตรงนี้ด้วยแค่
ซึ่งไอ้เชื้อไอ้ไอ้เจ้าเชื้อตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้เป็นแผล
ใช่ครับที่เป็นไปสร้าง
อ่า
interleukin หนึ่งซึ่งไปทำให้เกิดอาการอักเสบขึ้นมาอีกที
ครับ
มันต้องจัดการกับเชื้อตัวนี้ด้วยแคปซูลตัวเนี้ยมันทำได้ นะสี่แคปซูลต่อวันแน่นอนชัดเจนมันสามารถที่จะจัดการกับเชื้อไพโลไรได้เพราะฉะนั้นโรคกระเพาะเอยแม้กระทั่งโรคโรคกรดไหลย้อนซึ่งเป็นอาการอักเสบเหมือนกันมันก็จะหายไปนะครับ
อืม ครับ อืม
ผมผมขอนิดเดียวฮะ
ครับ
ที่คุณอ้อ อาการดีขึ้นสำหรับคุณอ้อเองเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดียวกัน
อืม ครับ
คนอื่นๆที่อาการดีขึ้นเป็นผลิตภัณฑ์ ในกลุ่ม Operation บิม เหมือนกันแต่คนละตัวกัน
อืม
คนละ
เพราะฉะนั้นถ้าหากท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางบ้านบอกอะไรว่าผลิตภัณฑ์ตัวเดียวนี่นะมันกวาดได้ครอบจักรวาลเชียวเลยนะจริงๆแล้วมันอาจมันทำมาจากสารคือพืชห้าตัวเหมือนกัน
ครับ ครอบจักรวาล อ่า ครับ
แต่มีกรรมวิธีการสกัดที่แตกต่างกันเพื่อให้ไปทำหน้าที่กระตุ้นหรือกด เม็ดเลือดขาวให้หลั่งสารเพิ่มขึ้นหรือลดลงเพื่อจะปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุลแล้วร่างกายของเราก็จะดูแลสุขภาพตัวเราเองนะครับด้วยตัวเราเอง
ครับ ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นมันคนละตัวกันไม่ใช่ตัวเดียว
อืม ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะทุกวันนี้ก็ยังบิมอยู่ทุกวันค่ะก็คือมั่นใจก็คือเราสุขภาพดีแล้วก็จริงเราอยากว่าดูแลสุขภาพตัวเราว่าให้มันอยู่อย่างเงี้ยคือดูแล สมดุลในร่างกายรู้สึกว่ามันมันถูกใจแล้วล่ะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็คือบิมทุกวันเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณอ้อครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณชัน